Ho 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 ho!
เคล็ดลับอ่านดวงเองง่ายๆ เพียงรู้แค่ ห้า อย่างนี้ ใครที่อยากผันตัวจากลูกดวงมาเป็นหมอดู หรือใครอยากรู้ว่าเรียนโหราศาสตร์ไทยต้องรู้อะไรบ้าง หรือแม้กระทั่งอยากอ่านดวงตัวเองเป็นนะครับ วันนี้มีข้อมูล ห้า ความรู้ดีๆนะครับ อยากที่สามารถทำให้เราอ่านดวงเองได้ มาให้เพื่อนๆได้รู้ หนึ่งนะครับ ราศี ราศีที่เหมือนไม่สำคัญ มักชอบอ่านเพียงผ่านๆนี่แหละครับ เป็นรากสำคัญมากที่ต้องรู้ ถ้าคุณไม่เข้าใจ character ของแต่ละราศี การแปลความหมายเชิงลึกก็จะยากมาก เช่น ราศีสิงห์ คุณต้องรู้ว่าคนสิงห์เป็นคนอย่างไร ความคิด การวางตัว หรือแม้กระทั่งเมื่อเจอวิกฤต คนสิงห์จะรับมือกับปัญหาแบบไหน แน่นอนว่าคนสิงห์และคนกรกฎาเมื่อเจอปัญหาเดียวกัน การแก้ปัญหา การแสดงออกย่อมแตกต่างกันไป เห็นไหมครับว่ามันสำคัญขนาดไหนในการอ่านคน สอง เรือนภพ มี สิบสอง เรือน ซึ่งถ้ามองภาพเรือนภพมักจะซ่อนอยู่บนราศีอีกที การที่เรารู้เรือนภพได้นั้นจำเป็นต้องหาลัคนาให้ได้เสียก่อน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ยากอะไร แค่เข้าโปรแกรมใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิด คุณก็จะได้ลัคนาออกมาแล้ว และลัคนานี่แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของการวางเรือนภพ เรือนภพเป็นตัวบอกเรื่องราวต่างๆ สิบสอง เรื่องในชีวิตของเรา เช่นอยากรู้เรื่องคู่ครอง เราก็จะต้องไปอ่านเรือนภพปัตตนิ ซึ่งเป็นเรือนภพที่เจ็ดจากลัคนา อยากอ่านเรื่องของการเงินก็ต้องไปอ่านเรือนกระดุมพะ ซึ่งเป็นเรือนภพที่สองจากลัคนา ถามเรื่องงานก็ไปอ่านเรือนกรรมมาซึ่งเป็นเรือนภพที่สิบจากลัคนา แต่คุณต้องไม่ลืมนะครับว่าเรือนภพมันซ้อนกับราศีอยู่ด้วย หากเรือนภพปัตตนิคุณซ่อนอยู่ที่ราศีสิงห์คู่ของคุณก็ย่อมต้องมีความเป็นสิงห์อยู่ด้วย หรือถ้าเรือนภพการเงินของคุณอยู่ในราศีสิงห์ การเงินของคุณก็ต้องมีความเป็นสิงห์ด้วย ดังนั้นเรื่องราศีจึงต้องจดจำให้ได้ ห้ามลืมเด็ดขาด สาม ดาว ในโหราศาสตร์ไทยมีดาวทั้งหมด สิบ ดวง เปรียบเสมือนตัวละคร สิบ คน ที่โลดแล่นไปตามเรือนภพ ดาวไปอยู่เรือนภพไหนก็แสดงลีลาความเป็นไปได้ในเรื่องนั้นๆ ถ้าคุณอยากอ่านดวงเก่ง ต้องเข้าใจนิสัยของดาวให้แจ่มแจ้ง ประหนึ่งว่าดาวเป็นเพื่อนสนิทที่คุ้นเคย ร่วมกินนอนกันมาหลายปีแบบนั้นเลย ซึ่งภาษาโหรเรามักจะเรียกคนที่อ่านดวงแตกฉานกันว่าตีดาวแตก สี่ ธาตุเรื่องของธาตุในโหราศาสตร์ไทยนั้นมีด้วยกัน สอง แบบคือ ธาตุของราศีและธาตุของดาว การอ่านธาตุใช้ขยายเรื่องราว ดูความสัมพันธ์แบบเกื้อกูล ส่งเสริมหรือหักล้าง เช่น ดวงอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟไปอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นธาตุไฟ ดวงอาทิตย์จึงถูกส่งเสริม แต่ถ้าดวงอาทิตย์ไปอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นธาตุน้ำ ไฟตกน้ำ ไฟก็อ่อนแรง ดวงอาทิตย์จึงถูกหักล้างเป็นต้น ห้า ทักษา หรือที่หลายคนเรียกกันว่าตาทิพย์ถูกกำหนดขึ้นจากวันเกิด วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ ทักษามีไว้ใช้เจาะลึกเรื่องราวต่างแบบละเอียด หรือที่หลายคนเอาไว้ใช้เกี่ยวกับเลขมงคล วันมงคล สีมงคล การตั้งชื่อมงคลต่างๆ อีกด้วยนะครับ เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่าเคล็ดลับอ่านดวงเองง่ายๆนะครับ ทั้งหมดวันนี้นะครับ มีกี่อย่าง เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ กระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผม